อาจารย์จะไล่ตอบคำถามไปเรื่อยๆ เพราะว่าคำถามเยอะมาก นอนร้องไห้คิดถึงเขาทุกคืน ทำยังไงดีคะอาจารย์ สมน้ำหน้ามึง คือมึงคิดถึงใครอ่ะ เขาแฟนเก่า ใช่ไหม สุดท้ายแล้วเขาทิ้งเราไป เราคิดไม่ได้เลยเหรอว่าเขาเป็นคนทิ้งเราไป จำไว้เวลาที่ เราร้องไห้คิดถึงเขา แปลว่าในขณะนั้นเขาเดินจากเราไปแล้วหรือยัง เขาเดินจากเราไปแล้วแปลว่าเขายังอยากได้เราอยู่ไหม ไม่อยากได้แล้วดังนั้นเราควรอะไรอาวรณ์กับเขาไหม ไม่ควรดังนั้นเราพึงคิดและสังวรกับตัวเองเสมอว่าเขาไม่เอามึงแล้ว มึงไม่ดีพอสำหรับเขา ตัวเราเองไม่สวยเท่ากับอีคนเดิมอีคนใหม่ ต้องคิดอย่างนี้เลยเพื่ออะไรเราจะได้เลิกคิดถึงถ้าเรามัวแต่ไปเปรียบเทียบว่ามันไม่เห็นสวยเลยกูสวยกว่ามันไม่เห็นดีเลยกูดีกว่าเราจะเดินออกจากความทุกข์นี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรเรามัวแต่เปรียบเทียบความอาลัยอาวรณ์กับคนเดิมคนเก่าดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรตั้งสติเลิกทำมิวสิกวิดีโอร้องไห้น้ำตาไหลกับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของเรา เราต้องเห็นคุณค่าของตัวเราเองถ้าเราไม่เห็นค่าตัวเองวันนี้วันหน้าจะมีคนเห็นค่าเราได้ไหม ไม่ได้ขนาดตัวเราเองอะยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเองเลยแล้วใครที่ไหนจะเห็นคุณค่าในความเป็นเราแล้วจะมาจีบเราจะมาคบเราจะมีได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเลิก เลิกร้องไห้น้ำตาไหลกับคนที่ไม่รักเรากับคนที่กำลังเดินออกจากชีวิตเราไปคิดซะว่าคนที่ไม่ดีที่สุดเดินออกจากชีวิตเราไปแล้วและกำลังจะมีคนที่ดีกว่าเดินเข้ามาในชีวิตเราคิดซะแบบนี้มันจะได้ไม่ต้องไปร้องไห้น้ำตาไหลด้วยความปัญญาอ่อนของมึงเอง เนี่ยเพราะความปัญญาอ่อนของเราร้องไห้ในสิ่งที่ไม่ควรร้องเสียใจกับสิ่งที่ไม่ควรเสียใจเพราะฉะนั้นกลับมาตั้งหลักให้ดีเออ ทำไงให้แฟนเก่ากลับมา มึงไปนอนร้องไห้กับอีตัวเมื่อกี้นี้ พอกันทั้งคู่ปัญญาอ่อนพอกัน ไปนอนเช็ดน้ำตาให้กันนะ รักคนเก่า ต้องทำยังไงให้ลืม อ่ะไปอยู่พวกเดียวกันจ้ะไป ไปกองกันตรงนู้น เดี๋ยวกูจะได้ฌาปนกิจทีเดียว ขอวิธีลืมคนเก่าเหมือนเดิม ถ้าซ้ำมันจะจะข้ามเลยนะ เขาบอกไม่มีเวลา อยากให้เราเจอคนที่ดีกว่า เขาไม่มีเวลาจริงๆหรือไม่อยากมีเราอ้าวมึงก็รู้คำตอบนี่ มึงก็รู้คำตอบอยู่แล้วจะหลอกตัวเองไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วมึงต้องยอมรับไปตามความเป็นจริง ว่าสุดท้ายการที่เขาพูดว่าเขาไม่มีเวลาเพราะเขารักษาน้ำใจไม่อยากให้มึงเสียใจเกินไป มึงก็ยังมาปลอบประโลมตัวเองว่าเอ๊ะหรือเขาไม่มีเวลาจริงๆจ๊ะไม่ใช่จ้ะเขาไม่มีเวลาสำหรับมึงแต่เขามีเวลาสำหรับคนอื่นเสมอ เพราะฉะนั้นคิดไว้จะได้เลิกมโนเพ้อพบสักที รัก รักแฟนเขาทำไงดีครับ มึงชั่วจ้ะ อาจารย์พูดไปว่ากุศลกรรมบทสิบเมื่อกี้นี้ถูกต้องป่ะไปเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเองคนที่เขามีเจ้าของแล้วควรทำไหม ไม่ควรทำดังนั้นเมื่อทำแล้วควรทำยังไง ต้องรีบเลิกให้เร็ว เมื่อวันก่อนอาจารย์ไปอาชีวะที่หนึ่งมาเขาตั้งคำถามกับอาจารย์ว่า วันเวลาที่เราเนี่ยไปชอบคนคนหนึ่งแล้วเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว แล้ววันหนึ่งเรามารู้ว่าเขามีแฟนแล้วเขาถามอาจารย์ว่าเขาต้องทำยังไง วิธีการจะทำยังไง ต้องเลิกถูกต้องเพราะอะไรเรามาทีหลังเราต้องเดินออกไป ในวันนี้เราต้องแก้วกล้าอาถรรพ์ในการเผชิญกับความจริงว่าเรารู้แล้วว่าเขาไม่ใช่ของเรา และการมาเป็นการมาทีหลัง เราต้องโทษใคร โทษตัวเราเองที่เราไม่รู้จักตรวจสอบตรวจตาให้ดีว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นต้องรีบเดินออกอย่าไปจมกับความทุกข์แบบนั้นการเป็นมือที่สาม ไม่ใช่เรื่องดีการเป็นมือที่สามไม่ใช่เรื่องที่จะสามารถทำให้เรามีความสุขได้เลยมันจะมีความทุกข์ซ้ำๆเป็นประจำเวลาเขากลับไปหาเจ้าของเขาเราก็จะเสียใจนอนร้องไห้น้ำตาไหลเสมอ เพราะฉะนั้นเราอย่ามาทุกข์ร้อนเพราะเรื่องแค่นี้เลยเอาชีวิตไปพัฒนาตัวเองดีกว่าไปหาคนที่ดีกว่านี้ดีกว่าผู้ชายเห็นแก่ตัวเราอย่าไปคบผู้หญิงเห็นแก่ตัวเราอย่าไปคบถ้าเขายอมที่จะมามีเราเป็นมือที่สามเราไม่ควรยุ่งคนแบบนี้เราไม่ควรเอาคนแบบนี้มาใกล้ตัวเราเพราะเขาไม่ใช่คนดีพอที่จะยืนอยู่ข้างเราโอเคเนาะ ผีกลัวคนไหม ผีโดยมากไม่กลัวคนแต่กูว่าน่าจะกลัวคนอย่างมึงอะนะ อะไรวะเนี่ย ทำไมหน้าเพื่อนผมเป็นอูฐ มึงไปส่องกระจกตัวเองก่อนจ้ะก่อนจะไปด่าคนอื่นเป็นอูฐดูหน้าตัวเองก่อนนิดนึง หน้ายังกับหมาชนเขื่อน ด่าคนอื่นเป็นอูฐในสันดาน อยากถามว่าตอนนี้ตอบไปแล้ว ไม่ชอบคนที่ไม่ดูสถานการณ์ ไม่ชอบคนที่ไม่ดูสถานการณ์ควรปรับที่เราหรือเบา หรือเขาหรือไม่ควรสนใจคือน่าจะหมายถึงคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่รู้จักสถานการณ์ในเวลานั้นว่าควรทำไม่ควรทำหรือควรพูดไม่ควรพูดอะไร วิธีการคือถ้ามันไม่รู้จักกาลเทศะจริงๆวิธีการคืออะไรกลับมาแก้ที่ตัวเองดีที่สุด เราแก้คนทั้งห้องนี้ได้ไหม ถ้าคนทั้งห้องนี้เกลียดเราเราแก้ได้ไหม ไม่ได้เราแก้เขาให้เลิกเกลียดเราไม่ได้แต่เราแก้ตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหม ได้เราทำตัวเองให้คนอื่นไม่เกลียดได้ไหม ได้แต่เขาจะเกลียดหรือไม่เกลียดเป็นเรื่องของใคร เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราแต่เราจะทำตัวเองให้ดีที่สุดด้วยการไม่ให้ใครเกลียดเราแต่เราจะเกลียดแก้ได้ไหม ไม่ได้เราต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงเราแก้คนให้เขาไม่นินทาเราได้ไหม ไม่ได้วิธีการคืออะไรถ้าเขานินทาเป็นความจริงกลับมาแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่สิ่งที่เขานินทาเราไม่ใช่ความจริงวิธีการทำยังไง อยู่เฉยๆถ้ามีเวลาในการแก้ได้แก้แก้ไม่ได้เขาไม่มีใครฟังไม่ต้องแก้เพราะอะไรมันไม่ใช่ความจริงอยู่แล้ว เราจึงไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนเพราะสิ่งที่ไม่จริง แต่เราจะเดือดร้อนเพราะความจริงต่างหากความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ทำไมถึงบอกว่าเราจะเดือดร้อนเพราะความจริงความจริงมีสองอย่างความจริงว่าเราทำชั่วความจริงว่าเราทำดี เวลาเราทำจริงที่เป็นความชั่วเราต้องรับผลของความเศร้าใจนะต้องรับผลถ้าเราทำจริงในความความดีเราต้องได้รับผลของคุณงามความดีนะต้องได้รับผลจะชั่วก็ตามจะดีก็ตามเราเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นด้วยตัวเราเองดังนั้นจบที่เราเบาที่สุดแล้วไม่มีอะไรเบาไปกว่านี้เพราะฉะนั้นพยายามฝึกฝนในการแก้ไขตัวเองอย่าไปแก้ชาวบ้าน ถ้าอาจารย์แก้พวกเราทุกคนที่อยู่ในห้องนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยตายก่อนนะตายก่อน ดังนั้นหน้าที่เราวิธีการคืออะไรกลับมาเปลี่ยนตัวเองเลยใครจะเป็นยังไงเราอย่าสร้างเหตุแห่งการเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองอย่าสร้างเหตุแห่งการเบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นและอย่าสร้างเหตุแห่งการเบียดเบียนเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายเป็นอันว่าจบ ทีนี้เกณฑ์ในการไม่เบียดเบียนใช้เกณฑ์อะไรในการวัดเกณฑ์ในการไม่เบียดเบียน กุศลกรรมบทสิบเมื่อกี้นี้ หรือศีลห้าก็ได้ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรา ห้าข้อนี้จะทำได้เอาห้าข้อนี้เป็นเกณฑ์เลยห้าข้อหรือศีลห้าเป็นเกณฑ์ของการวัดความดีความเลวของคนเป็นเกณฑ์วัดว่าเราทำแล้วเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นไหม วัดแค่นี้เลยการฆ่าสัตว์เบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นไหม เบียดเบียนเดือดร้อนสัตว์ที่ถูกฆ่า การลักทรัพย์เบียดเบียนเดือดร้อนไหม เบียดเบียนเดือดร้อนกับเจ้าของทรัพย์ที่เราไปขโมยเข้ามา การประพฤติผิดในกามไปเอาคนอื่นมาเป็นของตัวเองสามีภรรยาคนอื่นมาเป็นของตัวเองเบียดเบียนเดือดร้อนเขามา เบียดเบียนเดือดร้อนคนที่เป็นสามีภรรยาหลวงเขา การพูดโกหกเป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนนะ เบียดเบียนเดือดร้อนด้วยการที่ทำให้เขาไม่สามารถรู้ตามความเป็นจริงได้การดื่มสุราเป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นนะ เป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นเพราะเราจะพูดเพ้อเจ้อละลานชาวบ้านปากไม่มีหูรูดพูดจาหยาบคายโกหกมันจะไปหมดเลยเมื่อดื่มสุราแล้วขาดสติมันจะเดินไปสู่ความประมาท เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์วัดตัวเองว่าเราเบียดเบียนหรือไม่เบียดเบียน เพื่อนผมชื่อนโม ลืมคนเก่าไม่ได้ สองปีแล้วครับ จนเขามีคนอื่น มันก็ไม่ลืมสักที อืมแล้วมึงอ่ะไม่ลืมที่จะเลิกสารแหน่เรื่องชาวบ้านสักทีนะ เลิกสักทีนึงนะ พวกที่นอกใจ ควรจะได้รับชะตากรรมอย่างไร ชะตากรรมคนอื่นมึงไม่ต้องไปสนใจตอนนี้มึงกำลังรับชะตากรรมตัวเองอยู่ คำถามคือเวลามันนอกใจเราไปเราทุกข์ไหม เราจะถามคนนอกใจระหว่างคนนอกใจกับคนโดนนอกใจใครทุกข์ คนโดนนอกใจทุกข์ถูกต้องป่ะแล้วเรายังตามไปนั่งเฝ้าหำมันอยู่เนี่ย ด้วยการที่ไปนั่งเฝ้ารอคอยมันส่องเฟซบุ๊กมันดู ติ๊กต็อก มันว่ามันคบกับใครใหม่หรือยังมันไปมีอะไรกับใครใหม่หรือยังมันใช้ชีวิตยังไงใครเป็นคนทุกข์ เราทุกข์แล้วในเมื่อรู้ว่าตัวเราเองเป็นคนทุกข์เรายังจะตามต้องเฝ้ามันอยู่ไหม วิธีการง่ายๆคือถ้าเราเลิกติดตามเขาเมื่อไหร่เราจะเริ่มสุขใจเมื่อนั้นส่วนผลของการกระทำของใครเราต้องปล่อยให้เขารับผลของการกระทำอาจารย์พูดว่ายังไงสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครกระทำกรรมดีก็ตามกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น วิธีการคืออะไร เราแค่ปล่อยให้เขารับผลกรรมของเขาไป เราก็รับผลกรรมของเราไปแล้วเราก็ไปใส่ใจแก้ไขกรรมคือการกระทำของตนเอง ถ้าเขาไม่แก้เขาจะต้องทุกข์ใจเพราะกรรมของเขาถ้าเราไม่แก้เราก็ต้องทุกข์ใจเพราะกรรมของเรา วิธีการคืออะไรกลับมาแก้ไขตัวเองกลับมาดูตัวเองว่าตัวเองมีกรรมอะไรคือการกระทำอะไรที่ไม่ดีแล้วเริ่มต้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยสุดท้ายคนที่มีความสุขคือเราเองแล้วเราจะพ้นจากวิบากกรรมไม่ต้องไปสนใจเรื่องชาวบ้านว่าเขาจะรับผลวิบากกรรมยังไงเพราะการมัวแต่ไปสอดส่องดูแลว่าเขาจะได้รับวิบากกรรมอะไรจากการนอกใจเราไปแสดงว่าเราโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาตร้ายคับแค้นใจกับเขาอยู่ตลอดเวลาควรไหมไม่ควรเพราะคนที่คับแค้นใจคือคนที่ทุกข์ร้อนอยู่ในปัจจุบัน เขามีความสุขไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเรายังนั่งจมกับอดีตอยู่เลยเพราะฉะนั้นเลิกซะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยากรวย แต่ไม่อยากทำงาน ทำยังไงดีคะ เอาพัดลมเป่าจ้า เอาพัดลมเป่านอนอยู่บ้านไม่ต้องไปนอนอยู่บ้านนี่แหละนอนตายไปดีกว่า ชีวิตนี้นะชีวิตถ้าคิดแบบนี้มึงจะไม่มีวันรวยเลย คนที่คิด เราจะทำทุกอย่างไปตามกระบวนการความคิดของตัวเอง เราคิดสบาย แต่ไม่คิดจะลำบาก วันหนึ่งเราจะไม่มีวันได้อะไรมาเลยเราจำไว้ว่าทุกอย่างมันได้มาไม่ง่ายเลย กว่าอาจารย์จะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ง่ายเลย อาจารย์อดทนทำซ้ำๆเป็นประจำทุกวันอาจารย์ต้องโดนคนรังเกียจเดียดฉันคนใส่ร้ายป้ายสีขุดคุ้ยประวัติเก่าโดนสารพัดโดนกว่าจะมานั่งถึงจุดนี้ได้แต่ความจริงมันจะทนต่อการไม่พิสูจน์ชีวิตมันไม่ง่าย ถ้าเราคิดว่าชีวิตง่ายเราจะไม่มีคำว่าเจริญเติบโตในโลกนี้ใบนี้เลยและจะไม่มีคำว่าสำเร็จในโลกใบนี้เลย ถ้าเราคิดว่าการเรียนการศึกษามันง่ายเราก็จะไม่สำเร็จการศึกษาอย่างง่ายถ้าเราคิดว่ารายวิชานี้มันง่ายจังเลยเราจะไม่มีวันประสบความสำเร็จเพราะอะไรคนที่คิดว่าทุกอย่างมันง่ายในชีวิตพวกนี้จะตั้งอยู่บนความประมาท บุคคลใดก็ตามตั้งอยู่บนความประมาทจะเดินสู่ความล่มจมล้มเหลวในการใช้ชีวิต อาจารย์ใช้ชีวิตไม่เคยประมาทเลยเพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์รู้เห็นแล้วว่ามันมีโทษอย่างมากจากความประมาทในการใช้ชีวิตอาจารย์เคยประมาทในการใช้ชีวิตอาจารย์เคยเป็นบุคคลล้มละลายอาจารย์เคยโดนอายัดทรัพย์โดนยึดทรัพย์อาจารย์เคยล่มจมล้มเหลวจากการทำธุรกิจอาจารย์เคยล่มจมล้มเหลวจากการไม่มีเงินไม่มีกินไม่มีใช้ วันหนึ่งเพราะทำด้วยความประมาท ไม่มองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นเห็นแต่ความสุขตรงหน้าเอาเงินซื้อทุกอย่างตามความต้องการของตัวเองสุดท้ายตัวเองเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลัง วันนี้อาจารย์เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ด้วยการไม่ตั้งอยู่บนความประมาทแล้วเริ่มขวนขวายในการทำอาชีพเลี้ยงตนเอง เรารู้ไหมว่าวันหนึ่งอาจารย์กว่าจะขายของได้แต่ละบาทเสียงอาจารย์แหบอาจารย์แห้งเพราะขายของ อาจารย์เนี่ยเปิดรับบริจาคก็ได้นะไม่ใช่ไม่ได้สอนธรรมะตั้งค่าตัวก็ได้นะไม่ใช่ไม่ได้ทุกวันนี้อาจารย์สอนธรรมะไม่เคยมีค่าตัว ไปสอนฟรีเขาจะให้เท่าไหร่อาจารย์รับไว้เพราะมันต้องจ่ายค่าน้ำมันแต่ไม่เคยเรียกร้องห้าร้อยก็ไปพันหนึ่งก็ไปแม้จะไกลก็ไปเพราะอะไรขอแค่มีคนไว้ก็พอเพราะอาจารย์จะมีโอกาสในการสอนได้ อาจารย์จะทำแบบนั้นก็ได้สบายด้วยแต่ไม่ทำเพราะอะไรอาจารย์ต้องการทำให้ทุกอย่างมันโปร่งใสและซื่อสัตย์บริสุทธิ์ยุติธรรม สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต คำถามคือเหนื่อยไหมในการขายของ เหนื่อยนะ คอเนี่ยแทบแตกแทบแตกอาจารย์ขายของทุกวันนี้หลายคนอาจจะขำอาจจะตลกเวลาอาจารย์ขายของสไตล์การขายของของอาจารย์ไม่เหมือนใครอาจารย์ขายของดีนะ เราว่า TikTok ขายของดีสุดเนี่ยที่เราเคยได้ยินมากี่บ้าน คนที่อยู่ในวงการ TikTok มาซื้อของเคยได้ยินว่ากี่บ้าน รู้ป่ะเคยซื้อของใน TikTok กันไหม เราว่าประมาณกี่บ้านที่เขาขายกันได้ ร้อยละร้อยบ้านโดยมากที่เราจะได้ยินใช่ไหม วันละร้อยยุคแรกๆเนี่ยที่เราทำสถิติเนี่ยคนขายของใหม่ๆมันจะจำกัดแค่ร้อยออเดอร์มันจะเกินกว่านี้ไม่ได้ เรารู้ไหมว่าอาจารย์เคยขาย peak สุดกี่ออเดอร์ แปดพัน ออเดอร์ ในชั่วโมงเดียว แปดพัน ออเดอร์ในช่วงที่อาจารย์ทำงาน peak ๆที่ช่วงดังใหม่ๆอ่ะกระแสมันกำลังดีจากเดิมที่อาจารย์ขายของวันเดียวชั่วโมงเดียวโดยที่อาจารย์ไม่พูดด้วยซ้ำว่าจะขายอะไรแค่บอกว่าทุกคนอุดหนุนสินค้าอาจารย์ได้ในตะกร้าในระยะเวลาแค่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง อาจารย์มียอดขายในไม่ถึงชั่วโมงสองล้านกว่าบาท ในระยะเวลาอันสั้นมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะความขยันหมั่นเพียรในการทำงานของเรา เพราะการทำดีของเราคนจึงอยากสนับสนุนเราแต่ทุกวันนี้มันไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกวันนี้จะต้องมานั่งขายของจริงจังมากกว่าจะได้ยอดขายแต่ไม่ได้ขนาดนั้นนะมันตกลงมาเยอะมากแต่ก็ยังเลี้ยงชีวิตยังทำประโยชน์เพื่อสังคมได้อาจารย์ยังเหลือเงินในการไปบริจาคให้ทหารชายแดนมาล่าสุด สองแสน กว่าบาทอาจารย์ยังเหลือเงินบริจาคในการทำบุญให้ทาน สองแสน เนี่ยสองอาทิตย์ที่ผ่านอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์บริจาคไป ห้าแสน กว่าบาท ก็ยังมีเงินเหลือในการดูแลประชาชนสังคม อาจารย์ขายของทุกวันนี้ก็เนี่ยเอามาทำประโยชน์ออกบรรยายทำให้คิดค่าตัวบริจาคให้กับน้ำท่วมบริจาคอาจารย์ขายน้ำพริก อาจารย์ขายก็จริงนะแต่อาจารย์บริจาคน้ำพริกทีหนึ่งเป็นหมื่นกระปุกแบ่งทยอยไปที่นั่น สองพัน กระปุกที่นี่ไป สามพัน กระปุกใส่บาตรที่หกร้อยกระปุก แจกจ่ายไปอย่างเงี้ยมูลค่าเป็นหลายแสนบาทเราทำ เราจำไว้ว่าในฐานะเด็กนักเรียนอย่างพวกเรา เราทำงานอย่าเห็นแก่ตัวเอง คนเราที่เห็นแก่ตัวเองตลอดเวลาวันหนึ่งเราจะไม่รู้จักแบ่งปันอะไรให้ใครเลย เราต้องรู้จักเป็นคนที่มีน้ำใจ เวลาให้เราจำไว้ให้อะไรใครก็แล้วแต่อย่าหวังผลสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา รู้ไหมว่าถ้าเราหวังผล วันหนึ่งที่เราไปขอเขาคืนมาแล้วเขาไม่ให้เราจะทุกข์ใจไหม วันนี้ให้คำปรึกษาเพื่อน วันหน้าเราเจอความทุกข์ไปขอคำปรึกษาเพื่อนเพื่อนไม่ให้คำปรึกษาเราเราว่าเราจะโกรธเพื่อนไหม นั่นแหละเรียกว่าการให้โดยหวังผลสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเพราะความคาดหวังในชีวิตเราจึงทำให้ชีวิตเราผิดหวังได้ง่ายๆดังนั้นทุกวันนี้ที่เราผิดหวังเพราะอะไรเราไปคาดหวังว่าทุกสิ่งต้องเป็นไปตามความต้องการในชีวิตของเรา แต่ถ้าเราสามารถทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไปตามกระบวนการว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเอง เราจะรับรู้ตามความเป็นจริงได้แล้วใจเราจะมีความสุขที่สุดพร้อมจะยอมรับความจริงเผชิญหน้ากับความจริงทุกๆอย่างในชีวิตแล้วหรือยัง ถ้าเราพร้อมเผชิญความจริงกับทุกอย่างในชีวิตเราจะมีความสุขที่สุดเราจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเราจะเป็นคนที่เจริญที่สุดในการใช้ชีวิต